สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะวันนี้เรามาดู การคั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะ FC ค่ะ ผักบุ้งแก้ว1 กิโลกรัมใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะ ลงมือคั้นเลยค่ะ FC ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งแก้วด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กุมพันคั้นไปด้วยกุมพันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่กุมพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเพลงคำควบกล้ำค่ะ FC ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวัน สุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวัน สุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อใจลาย เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควาน รีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวัน สุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบขัดกลาชูช่อชัยไล เรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะคำควบกล้ำ อักษรควบกล้ำมีอยู่3ตัวนะคะรอเรือรอลิงแล้วก็วอแหวน คำใดที่อ่านออกเสียงอักษรควบรอเรือรอลิงวอแหวนคำนั้นก็จะเป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ภูมิพันธ์กำลังคั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้โห สวยเลิศเลยค่ะ คั้นให้น้ำออก นี่ค่ะน้ำเริ่มออกแล้ว ยางผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็จะมียางเหมือนผักคันจอง นี่ค่ะเราก็ต้องคั้นออก คั้นแล้วก็ไปล้างก่อนนะคะล้างหนึ่งน้ำ แล้วเราค่อยมาปรุงเครื่องปรุงรสนะคะ แล้วจะอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บีบไปบีบบีบบีบไปนวดไปพี่น้อง โอ้โห โอ้สวยค่ะ FC ค่ะสวยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ คั้นประมาณ5 นาทีเลยค่ะ คั้นให้ได้เวลา5 นาทีเลยค่ะ น้ำยางก็จะออกพอดีเลยค่ะ ยางผักบุ้งก็จะออกมาพอดี โอ้โห เรียบร้อยค่ะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปล้างหนึ่งน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรส1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ สูตรคุมพันนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคุมพันตุลากันตอนนี้เรากำลังทำ คั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะ FC ค่ะปื๊ด ได้นำเขามาลงไปค่ะ น้ำแช่ข้าวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไป 1 ลิตร เสร็จเรียบร้อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งแก้วค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ FC ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ พี่น้อง คั้นส้มผักบุ้งแก้วโคมพันธุ์ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ